ตอนนี้แอดไนก็เป็นทีมช่างเชี่ยวชาญนะครับอยากทำงานการแล้วนะครับ
เขาเป็นมานานแล้วแต่ว่าเขาปิดบัง
โอ
ความสามารถเขาไว้
้ เขามีความสามารถนะฮะ
เขาไม่อยากเปิดเผย
แต่ว่า ตอนนี้คนที่เชื่อมเป็นช่างพงนะครับ เป็นอยู่แล้วนะฮะกัปตันนะฮะแอดไนนี่ก็น่าจะเชื่อมเป็น
ไม่เป็นไม่เป็น
โอ้เขาเป็นมานานแล้วแต่เขาไม่อยากเปิดเผย
นะ อื ม
เปิดเผยแล้วจะเหนื่อย
เปิดเผยแล้วจะเหนื่อย
โอ้ที่ไม่อยากทำนี่กลัวเหนื่อย
อื
กลัวเหนื่อย
ม
โจ
เริ่มปูนแล้ว
โจเรียกเฟิร์นมาเอาคลิปไปโหลดหน่อย โจเรียกเฟิร์นมาให้หน่อยเด้อ
เจ้า
ตอนนี้ก็เป็นการอ่าเขาเรียกอะไรนะกัปตันเพิ่ม
เพิ่มความแข็งอ่ายึด
ยึด
ยึดไม่ให้มัน
โอเคครับคลิปนี้ขอจบคลิปก่อนนะครับ
ไอ้นั่น
ก็เหมือนกับทีมช่างทั่วๆไปที่ทำงานก่อสร้างนะ
ล่าสุดนะท่านผู้ชมทุกท่านนะ
FC เวลาเขาก่ออิฐขึ้นเขาจะใส่เหล็ก
ตอนนี้ที่ก็ขาสั่นอยู่ด้านบนนะท่านผู้ชม
เข้าไป ในแต่ละแถวเนาะ เขาจะเจาะแล้วก็ใส่เหล็กเข้าไป
นอนอยู่
แต่อันนี้เราไม่มี
ฝั่งลงเด้อเจ้าเด้อมันจะมืดแล้ว
ตัวเจาะเราก็เลยเชื่อมใส่เลย
ข่อยนอนอยู่
อืม
แต่โดนใจเหิงเจ้าประธานใดๆพอแพนอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ส่วนข้างบนก็คือพิชิตนะ ขึ้นไปตั้งนานแล้วยังไม่ได้สักแผ่นนะ
เอ้าไม่ใช่หลับแล้วบ่
อืม
เป็นนอนบอกพ่อใหญ่
เออ
ปาดขึ้นไปสองชั่วโมงยังไม่ทันใดๆพอแพนอยู่พอได้จ้างไม่ได้สร้างคุณน่ะ
ห่วยจะมาจ้างข่อยไล่บ้านกันแล้วกันละสามมือกับบ่เลี้ยวฮะ
พิจารณาอยู่ยิงน็อตบ่ถือหูจักเทือพี่น้อง
ฟ้ามึงแอนลงหลายเถอะวะ
ดัดดัดขึ้นบ่ได้วะ
อ๋อที่ยิงไม่ได้คือซีรอนเบี้ยว
ไปปิดเลย
เดี๋ยวนายไปปิดตู้เชื่อมก่อนนะสิเดี๋ยวมันเปลืองไฟเนาะ
เฮ้ยยะ
อืม
ตอนนี้ปัญหาของพิชิตข้างบนนะ
อืมกลัว FC ไม่รู้
พอดีว่ากัปตันชอบพูดแบบนี้นะเวลาเขายิงพูดนะก็เลยลองลองลอง
ไม่ ตอนนี้คือติดกับตันหมดแล้ว
อื
อืม
ม
ฟังดีบอเชื่อมบ่
นี่รอบมันโทรมาคุยโทรมาปะ
ปูนปูนปูน
อ๋อไม่ใช่ค่ะไม่สะดวก
ปูนนะครับ ช่างพงถามหาปูน
โปรโมชั่นพิเศษไม่สะดวกรับ
ปูนปูนนะฮะ
ว่าไงลูก
เฟืองรถก็
บนหลังคาลูก
ยังอยู่นะ
อืม
รับสายด่วนบนหลังคา
ล่าสุด โอ
รับสาย้ด่วนบนหลังคา
ทางบ้านถึงกับต้องโทรตาม
กล้าเขาไล่พ่อขึ้นมานอนบนหลังคา
โอ้ฟ้าร้องแล้วนะแอดชีต
โอ้โห ชิดเร็วๆฟ้าร้องแล้ว
อืม ลูกสาวเห็นคลิปหรือเปล่าเนี่ย
พ่อนอนบนหลังคาดูดาวเลย
มุงหลังคาพ่อโกนกี่ดิ
รับสายด่วนบนหลังคา
โอ้จ้าดีจ้าที่รักรักของพ่อที่รักของ
โอ้ สุดยอด FC ครับ
อืม
บานแล้วนะ
ทำมาทีที
โอ้
ที่หนูพ่อจ๋าไปเนี่ย
อืม
เอ๊ะล่าสุดบันไดหาย เดี๋ยวเอาลงก่อน
อืม อ๋อหน้าคนสมุมเอง
บิดไปเลย
ปริศนามาที่
หืม
ที่ไล่ปิดเลยบิดเลย
หลังคานะพิชิตถึงกับต้องรับ
ถอดไม่ได้บอก
ต่อบล็อกอีกนะอ๋อเอาบล็อกเสียยิงอันนี้เดี๋ยวปิ้งเองบล็อก
เจ้าหาย
ไม่รู้แล้วก็อยู่อันนู้นเลยนะ
เจ้าหาย
ปิดมาหน่อย
อยู่ปูนบอกป้าบอก
ได้ครับได้ครับ
ป้าป้า
เดี๋ยวผมไปเอาอิฐให้ช่างพงก่อนนะ FC
ไม่ลง
เจ้าหายตามหาผัวด่วน
ยังไม่ลง
ขึ้นเลยยูทูบผัวหาย
โอ้
ใคร
ยขนาดนั้นเลยบอแอดไน
ใคร ใคร
โอ้
น้องอ้อนะหาสามีด่วน
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะตั้งคลิป
สามีผสม
อยู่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 ผัวหาย
นี้แหละ
สามีสามีผสมปูนอยู่ๆหายลงไปในกระบะปูน
โอ้ พ่อหัวเราะเลย พ่อฟื้นหัวเราะเลยนายเอ้ย
ใช่เพราะคอนเทนต์นี้ได้อยู่นะ
อันนี้น่าจะลง
เออ
ตามหาผัวด่วน
เพราะพี่ชิดอยู่ในหลังคาเนี่ย
หัวหายไปในกระบะปูนบ่
YouTube ผัวหาย
อืม อืม อืม
เอ้ายายนี่มาแล้วเหรอ
หายปริศนา
อืม
หายไปสนานเลย
โทรหาพี่ชิด
มาเอาคลิปไปลงหน่อยลูก
โอ้เก่งไปรีดอะไรมาเนี่ยทำไมมันเนียบจังเลยดีไอ
เฮ้ยงูไม่มี
้แม่ค่อยมาแล้วค่อยนักเลงได้บันนี้ได้อย่าได้แม่ค่อยมาแล้วเด็กเก๋าเว้ย
อืม
มากับแม่ก็อยู่บัดนี้เก๋าครับ
ดำลบดำ
เอานี้ลูก มันลงช้า
EP ที่เท่าไหร่แล้ว
นี่นี่สามเอ็ดอืมเอาเอาไปเอานี้ไปด้วยก็ได้
เรียบร้อยครับ FC ทุกท่าน
จะได้พร้อมกัน อืม
คือให้มันโหลดอย่างเดียวใช่ไหม
ใส่ใส่ไวไฟเออให้มันโหลดแล้วก็รีบเอา
เรียบร้อยครับ
ฝั่งนู้นเอามาหมดยังกับตัน
มาเด้อเพราะว่าจะได้เปิดสร้างรายได้
ฝั่งนู้น
อิดฝั่งนู้นหมดเลยยังครับพี่แอน
อะ
อิด
หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วเนาะโอเค
หมดแล้ว
เบิร์ดแล้วบ่
อิดหมด
เอามื้อนี้เด้บ่แม่นบ่นี่
หยิบหมดแล้ว
เออเหลืออีกสามก้อน
มันเหลือกี่ก้อนที่มันแตกแตกน่ะนะ
แม่นแม่น
หมดแล้ว
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมยก
อันนี้ก็แม่น
นี่ไงนี่ไง นี่เอาอันนี้ก็ได้นี่นี่
เหลืออยู่ประมาณห้าหกก้อน
เอามาหมดแล้ว
นี่ไง เอาตรงนี้นี่
อันที่ห้อง อันที่ห้องย้อน
อืม
หลังบ้านเด้
เอาไปเบิ้งไปเบิ้ง
เอาไปโลดบ่ห้องเอาไปโลด
อิดมันมืดบ่
มันแล้วพรุ่งนี้สั่งมาใหม่
พูดไปเอาก้อนก็ได้
อย่าอย่าหาเรื่องกัน
รีบโหลดเสร็จแล้วเอามาเด้อลูกเด้อ
น่าจะพอดีแหละ พอดีมืด
เพราะเดี๋ยวแม่จะถ่ายต่อ
อืม
อิดหมดพอดีมืดพอดี FC
เดี๋ยวไปเอาหันมา
อันนี้ไม่ใช่ของของเอฟนะอันนี้ของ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 ลุงจิม
พื้นให้คักแท้
นะ
เนี่ยเนี่ย
บทสม
โอ้
อืม
ที่ไล่จ้ากันวะ
เอามาแต่กกอกคนได้เนี่ย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องช่องยูทูบ channel ค่ะนะคะก็ใกล้จะเลิกงานแล้วนะคะ FC
นี่อยู่ที่ชาร์จรถโม
บะเปขาสั่น
อ่าอยู่รถที่ชาร์จโมชาร์จนี่รถไฟฟ้า เอ๊ะที่ชาร์จยมเมียนอันนี้รถไฟฟ้า
เฮ้ยหักแล้วเฮ้ยยังยังยัง
เฮ้ย เฮ้ ย
ฝั่งนู้นยังเหลืออีกสามก้อนได้เยอะอยู่นะเนี่ย
โอ้ยังหลายอยู่อยู่ห่างก็ได้
ครับยังเหลืออีกสามก้อนนะพ่อ
แอดมาตรงนี้บอกจะไปนะที่มันจะต้อง
อืม
อืมนี่เสื่อมดอล
พอดีแหละ
มันบ่ตรง ตรงยิ่งปิดหูไว้ มันหูเดิม
ใช่ได้แล้วหาก้อนกันนะนั่งอยู่ให้เขาเห็นแต่เอ่อแต่ผม
แล้วไม่ถอดออกบ่
หืม
แผ่นนั้นไม่ได้ไม่ได้ถอดบ่อีกสองแผ่นอยู่ฝั่งนู้นบ่
หมดแล้วสามแผ่นกันเพิ่นเอามาใส่หมองนอนเพิ่น
นั่นแหละครับ
เนี่ย ไม่โดน
ขึ้นบนนิดเดียวเอียงปลายขึ้นบนได้ไหม
ไม่รูเดิมมันอยู่นี่ไง
ต้องง้างก็ต้องง้าง
มันต้องปิดรูเดิมก่อน
ก็ต้องง้างเหล็กง้างเหล็กตัวเนี้ยลงไปอีกพี่ยิดมานั่งฝั่งเนี้ยมันก็ง้างเหล็กลงกลับไปด้วย
อ่ะเสร็จแล้วครับ FC ครับ
มันได้อยู่ แต่ต้องง้างเหล็กกลับไปนิดเดียว
เอาไม่โดนอีกแล้ว
มันโดนอยู่นะ ตรงอยู่นั่นน่ะ แต่เหล็กมันไม่ถึงบอก
ก็ขนอิฐมา หมดแล้วนะครับตอนนี้
มันตรงอยู่นะ
น่าจะก่อได้อีก
ตรงหลังเหล็กเลยนั่นน่ะ
ตรงหลังเหล็กเลยเหรอ
อืม
กี้มาแจมแล้ว
เหล็กมันงอลงมาไง
โอ้พี่ชิดยิงพลาดไปสองรูเลย
มันตรงอยู่
ตรงเหรอ
ตรงหลังเหล็กเลยแหละ
ใช่เหรอ
มันต้องเอาเหล็กอะไรใช่ไหม
นี่ดูอยู่มันหลังเหล็กพอดีเลยนั่นน่ะ หมุนเลยเดี๋ยวมันก็เจาะทะลุเข้ามาเองแหละ
จะได้ยิน
นิกจะมาเลิฟซีอะไรตรงนี้
ตรงอ่ะ ตรงเลย
เข้าแม่ฮันนี่เลยสิ
อืม ตอนนี้กำลังเล็งนะฮะ
เป็นอะไร
ข้างบนนะฮะยิงสังกะสี
พี่ชิดก็กำลังไล่ยึดเป็นสังกะสี เดี๋ยวผมไปส่งแผ่นก่อนนะพี่
ยังหลังคาบ่คุณนะ
นะครับ
เอาเลยป่ะ
อ๋อพี่นายจะส่งบ่โอ
โอ้นิกกี้มา
ครับ
เคโอเค
ร่วมแจมอีกแล
อืม
อ่ะเดี๋ยวพี่
้ว
ไหน
นายจะเป็น
เข้า
เอาบ่
คนส่งนะพี่
เฟรมเข้า
เอา
เข้าเฟรมทุกวัน
เฟรม
นิกกี้
เอาฟังไหนไปฟังไหนนี่นะเหลี่ยมมัน
ตอนนี้ส่งสังกะสีขึ้นไปนะครับ
นี่
บอก
นิกกี้ก็เข้ามา
อืม
อ่า
แจม ในไซต์ก่อสร้างในไซต์ทำงานนะคะ
อันนี้หมุนไปทางไหน
อืม
ตัวนี้
ผมว่า
ตัวนี้ที่แล้ว
ความความเออ
นี่นี่บอก
อืม
อืม
เอาท่านี่บอก
แมนเพราะว่ามันต้องมาขอบทั้งพี่ไง
ก็มีคนส่งของให้นะคะ
เอามาส่งพี่เป็นยังคนนะตำตำพี่โอ้โอ้ขาดขาด
ผมว่าวิวดีนะฮะ เหมือนจะใหญ่เกินกำลังแอดไนนะฮะ
ฮะ
โอ้นี่พี่ยังไม่ได้เล
เมื่อกี้ผมยกมาคนเดียวนะ
เหรอ
ย
เฮ้ย มันจะขาดเด้อ
ว้าว
ที่ฉีกหรือเปล่า ถ้ามันผูกอะนะ
อันแหละผมก็เลยว่าจะเอาฝั่งนู้นขึ้นไปก่อนไงแล้วก็ค่อย
อ๋อ
นิกกี้จะได้น้ำมาบอกลูก
ไปขึ้นไปพลิกมันจะส่งง่าย
นิกกี้โอ้
ด้านด้านที่ไม่มีไอ้ที่นั่นนะ
ใช่ผมก็กะว่าจะทำแบบนั้นแหละเมื่อกี้อะแต่ว่าพี่นายจะ
ตลอด
ไม่มีอะไรกิน
ไปพลิก
แอ
หรอก
น
อื
คิดเหมือนกันนะเพราะว่ามันจะปลอดภัยกว่านะ
ม
โอ้เป็นอันว่าสำเร็จ
เฮ้ย
โอ้ยสวย
แล
มันมีหัว
สวยสวย
้ว
น็อตอยู่ได้แอซิด
สวย
โอ้สวยเลย
มันมีหัวน็อตอยู่อันนึง
อืม
อืม
มีหัวน็อตด้วย
นั่นน่ะ
อาจจะกินน้ำเหรอลูก
ตามนี้ป่ะได้ป่ะ
อืม
สำนั่นแหละ
เอาขึ้นไปอีกเหนียบไปอีก
ยับมาอีก
มาทำไม
ข้างบนหนูมีติดหัวน็อตอยู่อันนึงถอดออกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีกนิดนึง นิดนึงนิดเดียว
เดี๋ยว
ประมาณเซนหนึ่ง
นี่สิ
สีล่าสุดก็เอาหลังคาขึ้นไปเปลี่ยนนะครับ
ยังไงจะเดิน
เดี๋ยวอีกสองแผ่นจะอยู่อีกด้านหนึ่งฝั่งนู้นเนาะนะเดี๋ยวก็จะให้พี่ชิดถอดด้านบนลงมา
โอ้อยากกินน้ำเย็น
หัวนอน
อาอา
แล้วก็จะ
อยู่ตรงไหน
ข้างอาข้างอาดะ
เปลี่ยนกันฮะ
หัวนอนอยู่ตรงไหน
เสียงข้างกระดองไปนะ
อันนี้เป็นยัง
เด้น่ะบนสุดนู่น
เอ๊ะของเฟือง
อืม
นู่นนู่นนู่น
ตัวแจงอย่างไรโยนติงแผ่นเจ
มันพอดีแล้วล่ะหัวน็อตนะ
อืม
ติงแผ่นเจเนาะกัดเนาะ
บนสุดก็มีอยู่อันหนึง
อืมเอ็นอยู่อะแบบเจ้าละมานแบบ
กัด เดี๋ยวกัด
โอเคครับสำหรับคลิปนี้
โค้ง
อ๋อบอก
อัปเดตล่าสุด
พี่
เออ
เนาะ
พี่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 
แบบโค้ง
สวัสดีครับ
เออ
อ๋อ
นั่นแหละเอาจะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าอันที่ห้า
อยู่อะแบบโค้งนึกกัดอยู่ประมาณประมาณเม็ดประมาณเม็ดที่น้องกัดเอาเอง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ห้า
เลย
อ๋ออยู่แบบโค้งเลยเนาะ
แบบโค้งแบบบังหรือ
ไปไป
แบบเป็นพลาสติกเนาะ
ที่มนเจเป็น ตี
เมียนพลาสติกกับเมียนเตอร์
บะอยู่โอ้ยพลาสติกที่อยู่อันหนึ่งแหละที่มันเป็นโค้งลงมา
แม่นเอาปะ
เมียนแบบพลาสติกอย่างประเทศอมเขาเนี่ยอีกกอกอ่ะ
อันจากอันนี
เออ
้
ยังอยู่แบบสำเร็จเลยนะอยู่นะสังกะสีเวเลม
อืม
อืมเวเลมอยู่แบบโค้งแบบเตียอม
ล่าสุดนะตอนนี้พี่ก็กำลังอยากทำการเก็บสังกะสีนะ
กี่ห้าอุ่นจ้ะ
ด้วยสว่านไฟฟ้า
นี่ ต้องสลิงอม
มันเกินพี่ถอยลง
เห็นไหม
กัปตัน
ครับ
ที่ที่กกอกบ้านลุงอ่ะที่เขาใส่ตรงที่
ถอยลงนิดนึง พอ
ท่านได้ลงอยู่
ข้างหน้าด้านหน้าจุข้างหน้าน่ะ ที่มันเป็นพลาสติกสีแบบ
มันเกินพี่มันเกินพี่เราลงหน่อยหนึงดิ
สีเทาสีน้ำตาลไหนนะ
พอ
เหลือ
ท่านได้ลงอยู่
แต่ก่อนน่ะ
โอ้พอดีพี่วางปุ๊บได้เลยเมื่อกี้
ที่มันใส่ด้านหน้าบ้านน่ะ ที่มันเป็นโค้งแบบนี้มาสำเร็จเลยอ่ะ
อืม
เขาเรียกอะไรน่ะ
กันศาสตร์
กันศาสตร์ใช่ไหม
อืม
อืม
กันศาสตร์แบบสำเร็จเลย
อืมอืม
มีกันสวดไหม
นี่
เอาไอ้ไนจะเป็นใช่ไหม
เอ๊ะนายจะเป็นบ่
จะเป็นบอกจะถวายซอง
แต่เมื่อกี้ผมเห็นสวดๆ
โอ้บ่ได้
อื
บ่ตรงอีกแล้ว
ม สวดสวดยังไม่จบอีกแล้ว
เอากัปตัน เสียงขูดหมดแล้วนั่น
โอ
อืมได้ได้ได้
้นี่ช่างพงก็ทำอยู่
อืม
ช่างพงพักก่อนไหม
ด้านล่างนะคะ FC
โอเค พี่นายไป
นาย
เอ๊ะ
พอดีเลย
โต
อิด
เดี๋ยวก็หยิบ
ขนอิฐ
อิดอิด
ถังมาด้วย
บล็อกให้อีกแล้วนะคะ
มันหมดหรือยังอ่ะ
หมดแล้วเราไปเอามา
อืม
โอ้เจ้าเจ้าปูนี่เรือนี่เทิงจ่าย
พี่นายไปได้จังหวะพอดีอ่ะคิดดู โอ้เก่งจริง ๆ พี่นาย
ที่เขาบางคิวเอา
สุดยอด
โอ้โห
มาแล้ว
แอดไน
หึ
โอ้โอ้
ต้องแบบนี้เลยเหรอ
โอ้
คนอื่นทำไม่ได้ต้องเป็นพี่นายเท่านั้น
เอาเลยครับเอาอิฐบล็อกบอก
อืม
นี่เห็นไหมเขาขยันนะ
เหลือสองเอง
บล็อกนี้
ปูนหมดปูนหมดพี่นายโอ้ดูสิแกรู้หน้าที่มากเลยพี่นายอ่ะ
ข้างในหมดแล้วนะเหลือตะปูนะ
ตีตีก่อนเด้อตีมันไม่
ตีปูนก่อน
ร้อยละ
เอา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 ไม้แส้ไหม
ตีแบบนี้นะคะ
มันยังไม่ตาย
ถ้ามันแคบก็
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออ
หาไม่แคนก็เอา
ทำไมต้องตีปูน
เอาใหม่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 
เอาละ
อืม
ช่างถึงจะสั่งให้ตีปูน
แล้วเรื่องอะ
โอ
เราก็ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
้
ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ
ถ่ายโหลดจะไอตัวเองนะโลดตัว
ใช้งานก่อสร้างไหนนะครับทำงาน
อืม
เอามาคุยตาม
ใช้พั่วเลยนะครับ
น้องโหลดจอนเขาได้อันคุยมา
พี่เสือผสมกับพวกเลยเมื่อกี้
อืม
เอานี่บอก
อืม
เอ็นองพ่นสีโอสีเหลืองโอ้ยได้
เอาไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งตัดนะ
ตัน
หืม
ไป
ไปไหน
เราจะไปฉีดไอ้นั้นข้างบนนั่นน่ะ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวผมถอดร่มออกก่อน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะยกนางร้านน่ะ
ผมถอดร่มออกก่อน
ไปซ้อมรถ
ถอดร่มเก็บเพลาไปนี่ก่อน
รถเนี่ย เออตะเปิ้งดิ
มาอะไรนะ
กระปอมก็มาบอก
กระป๋อม
พอวางอยู่บ่อรถเจ้าอ่ะ
นี่โอ้ยขยะ
ดูงานที่พี่เม้งเหรอจะเป็นหวยปูนไหมสองสองปอก
ยัง เอายังอีก
บ่ปูนของป้าไอ้เพิ่นเอามาเลี้ยงหอย
พอปูน
แหน
เอามาเลี้ยงหอย
บอกไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาโฮมออกหรอกข้าไปสั่นละอันนี้ทอปูด้วยอันสองสองปอกนะพวกงอจริง
โอ้ คลิปพี่โจ
อ่ะจังหวะนะครับผมย้อนหลัง FC
อ่ะคลิปพี่โจขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้ครับ